Honda Jazz นะครับผมรถเข้าศูนย์มานะครับ ทางศูนย์แจ้งว่าชุดคลัตช์คอมแอร์มีปัญหานะครับ ชุดคลัตช์คอมแอร์เสียนะครับ ก็ตรวจสอบนะครับ ก็พบว่าชุดคลัตช์คอมแอร์ไม่ทำงานจริงนะครับผม แต่ว่าตรวจสอบละเอียดอีกทีนึงนะครับ โดยการปลดสายพานนะครับผม อันนี้ปลดสายพานหย่อนแล้วนะครับ ก็พบว่า มูเล่นะครับ ชุดมูเล่กับชุดคลัตช์เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ลูกปืนแตกนะครับ อันนี้ค่อนข้างอันตรายนะครับ ยังไม่ทราบว่าสภาพคอคอมจะเป็นยังไงนะครับผม เห็นไหมครับ โบกเลย เดี๋ยวจะต้องถอดคอมแอร์มาเช็คคอคอมก่อนนะครับ อันนี้ก็นำคอมแอร์นะครับ ออกมา ถอดฝาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่รอดนะครับผม นี่นะครับ กิ๊บขยับ นะครับ คอคอมแอร์นะครับ ถูกลูกปืนกินไปแล้วนะครับผม ไม่รอดนะครับ อย่างที่ช่างเจบอกนะครับ พวกลูกปืนเนี่ยนะครับ ควรจะเปลี่ยนที่ราวๆ 100,000 นะครับ 100,000 ถึง 150,000 กิโลเมตรนะครับ ถ้ารถในเมืองเนี่ย ควรเปลี่ยนไวหน่อยนะครับผม เพราะว่ารถในเมืองเนี่ยรถมันติด นะครับ แต่หลักกิโลเนี่ยมัน ไม่ได้ขึ้นเยอะนะครับผม แต่ถ้ารถวิ่งนอกเมืองเนี่ยก็สัก 150,000 นะครับ เปลี่ยนกำลังดีนะครับ อย่าปล่อยทะลุไป 200,000 นะครับ บางเคส 200,000 กิโลเมตรไม่พังก็มีครับผม แต่ถ้ามันพังมาแล้วก็จะเป็นเรื่องแบบนี้แหละครับ โยกแบบนี้นะครับทำให้แกนคอคอมเสียนะครับต้องได้เปลี่ยนคอมแอร์นะครับ หรืออาจจะต้องไปตีปอก เดี๋ยวเรามาดูหลักกิโลรถกันนะครับ ว่ารถวิ่งมากี่กิโลแล้ว แต่ผมว่าขึ้นหลักแสนแล้วล่ะ รถวิ่งมา 114,420 กิโลเมตรนะครับผม อันนี้รถวิ่งในเมืองครับ รถวิ่งในเมือง ก็ตามสถิติที่ช่างเจนะครับ ได้เก็บไว้นะครับ เพราะว่ารถพวกนี้เราเก็บสถิติการวิ่ง แต่ละ ลักษณะไว้นะครับ ว่าอะไรมันจะเสียที่ระยะประมาณไหนนะครับ ก็จะได้แนะนำลูกค้าได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่พิจารณานะครับ แล้วแต่ผู้ชมจะพิจารณานะครับ ว่ารอมันพังก่อนค่อยซ่อม หรือว่า ถึงระยะตามที่ช่างเจแนะนำแล้ว เปลี่ยนดีกว่าไม่อยากมา มีปัญหาเรื่องคอมแอร์นะครับผมแนะนำนะครับอันนี้แนะนำเลย ครับผมเดี๋ยวก็แจ้งลูกค้าก่อนนะครับก็มี2แนวทางในการเลือก คือเปลี่ยนคอมใหม่นะครับกับเอาคอมนี้ไปตีปอกนะครับผมมีแค่2ตัวเลือกเท่านั้น ข้อดีข้อเสียก็ตามที่เคยแจ้งไว้นะครับผม ข้อดีของการตีปอกก็คือประหยัดเงินนะครับผมแต่ก็ต้องแลกมาด้วย ความทนทานนะครับเพราะว่าเนื้อที่กลึงออกเนี่ยมันจะกลึงออกประมาณ 1.5 มิลถึง 2 มิลนะครับผมแล้วแต่ลักษณะการสึกของ ตัวแกนด้วยนะครับ ถ้าเป็นรถผู้หญิงใช้งานธรรมดาไม่ได้ใช้รอบสูงก็ ตีปอกได้นะครับเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับผมแต่ถ้า เป็นสายซิ่งนะครับ หรือว่ามีคนใช้รถที่ใช้รอบสูงนะครับอันนี้ก็คงต้องแนะนำให้เปลี่ยนคอมนะครับผม นี่ก็มาดูสภาพคอม สภาพชุดคลัตช์คอมแอร์กันนะครับผม นี่ก็โทรแจ้งลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีแรกลูกค้า cancel งานนะครับผม แต่ว่าอันนี้ลูกค้าตัดสินใจใหม่ก็คือตีปอกคอมนะครับผมตีปอก นะครับสวมปอก แล้วก็เปลี่ยนชุดคลัตช์ใหม่นะครับเรามาดู นะครับ เห็นไหมครับไหม้นะครับ แตกกระจายหมดนะครับผม มีรอยเสียดสีนะครับ ลูกปืนครับ ไม่รอดนะครับ ต้องเปลี่ยนใหม่ เรามาดูร่องรอยนะครับผม ไม่รู้ว่ากล้องนี้จะจับเห็นไหมนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่า เป็นทิวไปนะครับเนี่ย เป็นสัน นะครับ ต้องกลึงนะครับ กลึงตรงนี้ออกนะครับผม น่าจะหล่นลงไปประมาณครึ่งมิลได้นะครับ ก็ใช้งานได้นะครับใช้งานได้ ช่วงนี้ต้อง save งบกันนะครับผมช่วงโควิดนะครับผม อันไหน save กันได้ก็ save กันไปก่อนนะครับผม แต่ลูกค้าก็มีแนวโน้มในใจอยู่แล้วนะครับว่า คงต้องได้เปลี่ยนคอมนะครับผมแต่ว่าช่วงนี้เศรษฐกิจเป็นแบบนี้นะครับก็ ตีปอกใช้งานไปก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวจะทำการส่งโรงกลึงนะครับ โรงกลึงที่ผมส่งนี่ก็จะเป็นโรงกลึงที่ ค่อนข้างมีความชำนาญในเรื่องการ ทำเกี่ยวกับคอมแอร์นะครับในเชียงใหม่จะรู้จักกันดีครับผม นี่ก็นำคอมแอร์กลับจากโรงกลึงมาเรียบร้อยนะครับผมก็ประกอบชุดคลัตช์นะครับก็ตั้งระยะชิมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ตั้งที่ 0.30 มิลลิเมตรนะครับ มองไม่เห็น นะครับผม ตั้งที่ 0.30 มิลลิเมตรนะครับก็อยู่ในค่ามาตรฐานนะครับ นี่ก็ตีปอกเสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวจะทำการประกอบกับเข้าที่นะครับผม ตอนนี้ก็ทำการเติมน้ำยาเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาอ่านค่าการทำงานกัน Low pressure นะครับประมาณ 26 psi นะครับ High pressure มา 170 นะครับประมาณ 170 psi เย็นๆกันไปครับผม น้ำเกาะท่อนะครับผม เย็นเจี๊ยบนะครับ ระบบตัดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูจังหวะต่อของคอมแอร์กัน เห็นไหมครับ เครื่องแทบ จะไม่สั่นเลยนะครับผมแต่ก็สั่นบ้างนิดหน่อยนะครับเป็นธรรมดาเพราะมันเป็นโหลดนะครับแต่ไม่ได้สั่นเป็นเจ้าเข้านะครับผมบางคันเปิดแอร์ปุ๊บนี่ เครื่องสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยนะครับ ตัวนี้ก็ทำการเปลี่ยนชุดคลัตช์ใหม่นะครับผมแล้วก็ตีปลอกคอมนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ ในส่วนที่อยู่ในคอมเพรสเซอร์นะครับแต่ก็จะยังมีหลงเหลือนะครับในส่วนของแผงกับตู้ dryer อะไรพวกนี้นะครับที่ น้ำมันคอมยังจะต้องไปตกค้างแถวนั้นอยู่นะครับ คันนี้ไม่ได้ทำการ flushing นะครับคันนี้ทำการแก้ไขเฉพาะจุดนะครับผม เพื่อให้รถใช้งานได้นะครับผม แต่จริงๆอยากแนะนำให้ลูกค้า flushing มากกว่าเพราะว่าน้ำมันคอมเองก็เสื่อมสภาพมากแล้วนะครับ เดี๋ยวเราให้ดู ชุดคลัตช์นะครับผม นะครับเงินเงินใสๆเนี่ยนะครับชุดคลัตช์อันนั้นคือฝาคลัตช์นะครับ ต่อตึก เครื่องไม่ดึงมากนะครับผมไม่สั่นเป็นเจ้าเข้า เดี๋ยวเราไปดูความเย็นกันนะครับผม เย็นทั่วอาคารนะครับ เอากระจกหลังเป็นเกณฑ์ดีกว่าครับเนี่ยครับสุดท้ายเลยนะครับ เย็นนะครับเย็นเจี๊ยบนะครับผม กระจกหน้านี่ก็ฝ้าขึ้นละ เรามาดูความเย็นกัน โอ้ยหนาว เนี่ยครับช่างเจติดเซ็นเซอร์แค่นี้นะครับแค่เสียบไปเฉยๆ นะครับ วัดแค่ลมออกเฉยๆนะครับผม อุณหภูมิที่ทำได้ตอนนี้นะครับผม 9.2 นะครับ 9.2 องศานะครับผมก็ลงไปเรื่อยๆนะครับ อุณหภูมิที่ผมนั่งนะครับ 21.5 องศา นะครับ อุณหภูมิที่นั่งอยู่ test run ระบบสุดนะครับ พัดลมเบอร์ 4 ความเย็นสุดนะครับผม รถวิ่งมาแล้ว 114,420 กิโลเมตรนะครับผม อันนี้ความเย็นยังลงไปได้อีกนะครับ เพราะเมื่อกี้มันตัดครั้งเดียวนะครับ ความเย็นกำลังไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับผม โดยปกติแล้วHonda นะครับ ที่เจอก็คือจะอยู่ประมาณ 5-8 องศานะครับผม rate ของมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ที่เจอมานะครับ อันนี้ก็เข้าขั้นอยู่ในค่าของมันแล้ว 8.7 องศาแล้วนะครับผม เย็นๆกันไป หนาวแล้วครับตอนนี้ ลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เสร็จงานแล้วนะครับผมก็ไม่มีอะไรนะครับผม ตัวตู้ไม่ได้ล้างไม่ได้ flushing ระบบนะครับ เพราะว่า ต้อง save งบให้ลูกค้าด้วยนะครับแต่ก็ใช้งานได้ในระยะหนึ่งก่อนนะครับ เพราะว่าลูกค้าตั้งเป้าไว้อาจจะต้องได้เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์นะครับ ก็เลยใช้วิธีนี้ก่อนนะครับผม เพราะช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับผมต้องอันไหนประหยัดกันได้ก็ประหยัดกันไป สนใจนะครับซ่อมแอร์นะครับ ร้านแอร์เล็กๆในซอยนะครับผมอยู่แถวราชภัฏเชียงใหม่นะครับ เชิญได้เลยนะครับ ร้าน PJ แอร์รถยนต์เชียงใหม่นะครับ